เกาหลีใต้แชมป์เก่า 5 สมัยเต็มไปด้วยขุมกำลังนักเตะที่มากประสบการณ์และพรสวรรค์ พวกเขาผ่านเข้ารอบมาด้วยผลงานที่น่าประทับใจ สถิติการพบกัน ทั้งสองทีมเคยพบกันมาแล้ว 4 ครั้งเกาหลีใต้ชนะ 3 เสมอ 1 การพบกันล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพ 2023 เสมอกัน 2-2 เกาหลีใต้แชมป์เก่า 5 สมัยเต็มไปด้วยขุมกำลังนักเตะที่มากประสบการณ์และพรสวรรค์ พวกเขาผ่านเข้ารอบมาด้วยผลงานที่น่าประทับใจ สถิติการพบกัน ทั้งสองทีมเคยพบกันมาแล้ว 4 ครั้งเกาหลีใต้ชนะ 3 เสมอ 1 การพบกันล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพ 2023 เสมอกัน 2-2 คีย์แมนของทั้งสองทีม จอร์แดน มูซาอันตานิ กองกลาง บาฮาฟาอิส กองหน้า เกาหลีใต้ ซนฮึงมิน กองหน้า คิมมินแจ กองหลัง ความน่าสนใจของแมตช์นี้ การดวลกันของสองสไตล์การเล่น จอร์แดนเน้นเกมรุกที่รวดเร็วดุดันเกาหลีใต้เน้นเกมรุกที่เฉียบคม การต่อสู้ของขุมกำลัง จอร์แดนเต็มไปด้วยนักเตะดาวรุ่งเกาหลีใต้เต็มไปด้วยนักเตะมากประสบการณ์ แรงกดดัน เกาหลีใต้แชมป์เก่า มาในฐานะทีมเต็งจอร์แดนเล่นได้อย่างสบาย บทสรุป แมตช์นี้เป็นการต่อสู้ที่ยากจะคาดเดาจอร์แดนมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้เกาหลีใต้ยังคงเป็นทีมเต็ง อย่าพลาดชมการถ่ายทอดสด วันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 22 นาฬิกา ช่องทาง YouTube AFC Asian Cup ร่วมติดตามและเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ เอเชียนคัพ 2023 จอร์แดนเกาหลีใต้ฟุตบอล